ผู้หญิงแบบไหนที่ผู้ชายจริงใจอยากจะเข้ามาดูแล ความสวยอาจจะเป็นสิ่งแรกๆนะคะ ที่ทำให้ใครๆก็สนใจหันมามองค่ะ แต่ตัวตนที่อบอุ่นแล้วก็มั่นคงต่างหากล่ะคะ ที่จะดึงดูดให้กับคนดีๆ คนที่จริงใจ เขาอยากเข้าใกล้แล้วก็อยากที่จะดูแลค่ะ วันนี้นะคะปิ๊กก็ได้นำสิบลักษณะของผู้หญิงนะคะ ที่ผู้ชายมักจะให้ความสนใจ แล้วก็เป็นผู้ชายที่จริงใจอยากที่จะเข้ามาดูแลค่ะ หนึ่ง เป็นผู้หญิงที่ฟังมากกว่าพูดค่ะ ไม่ใช่เพราะไม่มีอะไรจะพูดนะคะ แต่เพราะเธอใส่ใจเวลาที่ใครกำลังเล่าอะไรให้กับเธอได้ฟังค่ะ สอง เธอรักตัวเธอเองในแบบที่เธอเป็นค่ะ เธอไม่เปรียบเทียบ และเธอก็ไม่ลดคุณค่าในตัวของเธอเอง เธอใช้ชีวิตในแบบที่เคารพหัวใจของตัวเองค่ะ สาม เธอมีความฝันของเธอเองนะคะ ผู้หญิงที่มีเป้าหมายก็เปรียบเหมือนดังผู้หญิงที่มีพลังดึงดูดค่ะ เพราะเธอไม่ยึดติดกับใคร และเลือกนะคะที่จะเติบโตด้วยตัวของเธอเองค่ะ สี่ ผู้หญิงที่ให้อภัยได้ แต่เธอก็ไม่ได้มีวันลืมนะคะ เธอไม่ใช่คนที่อ่อนแออ่อนไหวจนเกินไปค่ะ แต่เธอมีความเข้มแข็งอยู่ในหัวใจ เธอรู้ว่าการปล่อยก็คือการรักตัวเธอเองนั่นเองค่ะ ห้า เธอจะไม่สร้างเรื่องราวดราม่าให้ลำบากใจค่ะ เธอเป็นคนพูดตรงนะคะ แต่พูดแบบอ่อนโยน มีอะไรก็เคลียร์ใจกันไป โดยที่ไม่มีการมาประชดประชันค่ะ หก เธอเป็นตัวของตัวเองนะคะ เวลาที่อยู่ในฝูงชนค่ะ เธอไม่กลัวที่จะมีความต่างหรือก็ไม่ต้องการนะคะ ที่จะไปแข่งกับใครค่ะ แต่เป็นคนที่นะคะ ฝูงชนเนี่ยอยากที่จะมีเธออยู่ในกลุ่มอยู่เสมอค่ะ เจ็ด เธอจะเป็นคนที่ไม่ตัดสินใครจากภายนอกค่ะ เธอมองลึกกว่ารูปลักษณ์ภายนอกค่ะ เธอให้โอกาสทุกคนนะคะ ได้เป็นตัวของตัวเองนั่นเองค่ะ แปด เธอมักจะมีรอยยิ้มอยู่เสมอ ทำให้คนที่อยู่ใกล้ๆ หัวใจฟูแล้วก็รู้สึกอบอุ่นค่ะ เธอทำโดยที่เธอไม่ได้ฝืนนะคะ แล้วก็เป็นการยิ้มนะคะที่กล้าให้ แล้วก็มีพลังมากทีเดียวค่ะ เก้า เธอจะไม่พยายามทำตัวให้ใครรักนะคะ แต่เธอเลือกที่จะให้ใจด้วยความจริงใจค่ะ เพราะเธอรู้นะคะว่าความรักที่แท้จริงเนี่ยต้องมาเพราะความเข้าใจค่ะ ไม่ใช่เพราะว่าความพยายาม สิบ เธอจะเห็นค่าในความสัมพันธ์ และรู้ว่าถ้ามันไม่ดีพอ เธอก็จะเลือกและก็ถอยออกมาอย่างสวยงามเสมอ ข้อนี้ชัดเจนในตัวของมันแล้วนะคะ